สถานการณ์ล่าสุดของ NVIDIA H200 และความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน ในสงครามชิป AI ปี 2026 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ OCZ Tech Brief สรุปข่าวเทคโนโลยีประจำวัน วันนี้เรามีข่าวของ 2 มหาอำนาจโลก ชิงความได้เปรียบในสงครามชิป AI มานำเสนอกันครับ สหรัฐอนุมัติขายชิป H200 ให้จีน แต่มีเงื่อนไขเข้ม เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2026 รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกนโยบายใหม่ อนุญาตให้บริษัท NVIDIA ส่งออกชิป AI ระดับสูงรุ่น H200 ไปยังจีนได้ ภายใต้กฎเข้มข้นที่ควบคุมความมั่นคงของชาติและเทคโนโลยี ซึ่งมีเงื่อนไขตรวจสอบโดยห้องทดลองอิสระก่อนส่งออก จำกัดปริมาณไม่เกิน 50%ของชิปที่ขายให้กับลูกค้าในสหรัฐ และต้องยืนยันว่าไม่ใช้งานในด้านการทหารหรือความมั่นคงของจีน นโยบายใหม่ยังนำภาษี 25% เข้ามาใช้กับชิปเหล่านี้ด้วย เป้าหมายคือให้รัฐบาลสหรัฐเก็บค่าธรรมเนียมส่วนหนึ่งจากการขายเทคโนโลยีล้ำหน้าในต่างแดน เพื่อเพิ่มรายได้เข้าคลัง และลดการพึ่งพาการผลิตจากต่างประเทศ จีนตอบโต้ทันทีด้วยแนวทางเข้มงวดของตัวเอง แม้สหรัฐจะไฟเขียวให้ส่งออก แต่จีนกลับปฏิเสธไม่ให้ชิปเหล่านี้เข้าประเทศอย่างเป็นรูปธรรม โดยเจ้าหน้าที่ศุลกากรจีนแจ้งว่าชิป H200 ไม่อนุญาตให้เข้าประเทศในขณะนี้ และสั่งให้บริษัทเทคโนโลยีภายในประเทศหลีกเลี่ยงการสั่งซื้อเว้นแต่จำเป็นอย่างยิ่ง คำสั่งนี้มีลักษณะเหมือนแบนแบบไม่เป็นทางการที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต แต่ทันทีที่ประกาศออกมาก็สร้างแรงกระเพื่อมในตลาดทันที รายงานข่าวหลายสำนักยังระบุว่าจีนกำลังร่างกฎควบคุมการนำชิป AI ชั้นสูง เพื่อกำหนดเพดานการซื้อขายจากต่างชาติ แทนการแบนแบบเปิดเผยทั้งหมด ซึ่งอาจจะเปิดช่องให้อนุมัติการซื้อได้บางส่วนในอนาคต ผลกระทบต่อ NVIDIA และตลาดโลก ตลาดตอบสนองทันที ราคาหุ้น NVIDIA ปรับตัวลดลงบ้างจากความไม่แน่นอนของการส่งออก ความต้องการชิป H200 ในจีนยังสูง แต่การตีกันของนโยบายสองฝั่งทำให้การค้าจริงชะงักงัน NVIDIA อาจเผชิญปัญหาสต็อกสินค้าคงค้าง หากไม่สามารถส่งออกได้ตามแผน ภาพรวมสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐและจีนเข้าสู่ช่วงยืดเยื้อและซับซ้อนยิ่งขึ้น โดยใช้มาตรการทางการค้าและกฎหมายควบคู่กัน เบื้องหลังและบริบทเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันชิป AI ระหว่างมหาอำนาจสหรัฐต้องการรักษาความได้เปรียบด้านเทคโนโลยี ขณะที่จีนกำลังผลักดันให้เกิดความเป็นอิสระของระบบเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศ เช่นการสนับสนุนผู้ผลิตในประเทศ และจำกัดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ สรุปใจความสำคัญ สหรัฐอนุญาตให้ NVIDIA ขายชิป AI ล้ำหน้า H200 ไปจีน พร้อมเงื่อนไขเข้ม ภาษีรายได้ 25%จีนตอบโต้ด้วยการปิดทางนำเข้าชิปเหล่านี้อย่างมีเงื่อนไขก่อน ส่งผลให้สถานการณ์การค้าชิประหว่าง2ประเทศเข้าสู่สงครามเทคโนโลยีรอบใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวสินค้าเท่านั้น แต่เป็นการต่อสู้ทางเศรษฐกิจและกลยุทธ์ระยะยาวของแต่ละฝ่าย คิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ขอบคุณที่รับฟัง OCZ Tech Brief ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ สวัสดีครับ